อู้ โอ้โห สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม เอา โอ้ต้นจามจุลีครับ ตอนนี้ตัดเรียบร้อยตรงนี้มีศาลตายายครับ เอ่อผมอยู่ที่พระพาชัย อู้เอาอยู่ไหมนี่ เนาะ เสียดายเนาะ โอ้ต้นใหญ่มากครับ SANY เอาอยู่ไหมนี่ นี่ SANY SY สองหนึ่งห้า C นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นเก้านะครับ โอ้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  อืม อู้ใหญ่มาก งานขยายสี่เลนครับ สี่เลนยาวมาจาก ประโคนชัยนะครับยันโคกขมิ้นกระสังนู่นแล้ว เออ อู้ คนขับต้องแบบฝีมือนะครับนี่ ลากเอาเลยครับ โอ้แรงจัดครับกับเครื่องยนต์หกสูบนะครับ มิตซูบิชิ หก ดี สามสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบสองแรงม้าครับตัวนี้ กี่หนึ่งคิว ทีมงานทศกัณฐ์ โอ้ ถ้าใครผ่านเส้นนี้ก่อนถึงพลับพลาชัยครับจะเห็นต้นจามจุลี นะครับต้นนี้มีศาลตายาย ครับ น่าจะทำการขอขมาเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห ต้องระวังนิดหนึ่งครับ โอ้ นี่ครับทีมงานมอดไม้ครับ โอ้ย น่าจะต้องชำแหละอยู่นี่เลยอ่ะใช่ไหม จะเอาไปยังไงได้ ใหญ่ขนาดนี้ มันต้องซอยเป็นชิ้นๆไปใช่ไหม เพราะมันใหญ่มากครับ ใส่สิบล้อไปก็คงจะไม่ได้หรอก โอ้ โอ้ท้ายกระดกเลยครับ ผมว่าหนักกว่าแมคโครมาก <laughs> ฟันหักไปซี่หนึ่งครับ โอ้น่าจะต้องข้ามไปฝั่งโน้นครับ โอ้ เดี๋ยวมัดสายไฟก่อน อยู่หลังแมคโครต้องระวังดีๆนะครับ เมื่อวานเนี่ยมีข่าวว่ารถแมคโครเนี่ยถอยทับเด็กนะครับ อาการสาหัสเลยนะครับ บางทีแมคโครก็มองไม่เห็นนะครับ อยู่ใกล้แมคโครอันตรายมากนะครับ มีเยอะครับถอยทับ ถอยทับตายก็มี นะครับล่าสุดน่าจะเป็นที่ชลบุรีครับ ถอยทับคนงานดับเลย เดี๋ยวเราไปสอบถามทีมงานก่อนว่า เอาไม้ไปขายตันเท่าไหร่ พี่อันนี้เอาไปขายตันเท่าไหร่
แปดร้อย
แปดร้อย เป็นเป็นเป็นขายแบบไหนนี่ไม้ฟืนบ่
เป็นจพัน
ฮะ
เป็นจพันเป็นไม้เขาลงเขาไปทำอ่าโรงไฟฟ้า
อ๋ออันนี้เราเราเหมาหรือว่าอะไรหรือว่าซื้อต่อหรือว่ายังไง
อ่าเขาซื้อมา
หรือว่าเอาเลย หรือเขาให้เลย
เขาก็แบ่งเขาด้วยส่วนหนึ่ง
อ๋อ
แบ่งเจ้าที่เขา
ครับ
เขาเจ้าของพื้นที่
ยังไงนี่เอาออกนี่ได้ได้บวงสรวงก่อนไหม <laughs> เฮ้ยได้เส้นก่อนไหม
บวงสรวงอยู่
ฮะ
ตามนี้ตายายเอานุ่น
นู่นไงใช่ นู่นไงศาลน่ะ โอ้อันตรายเนาะ
เออ เห็นแต่เจ้าบ้านเขามาบวงสรวงเมื่อเช้าเลยแหละ
อ๋อ ต้องต้องขอขอเนาะ เพราะว่าต้นนี้นี่โอ้น่าจะเป็นร้อยร้อยปีนั่นแหล้ว ใหญ่ขนาดนี้ไม่รู้กี่ร้อยปีครับ เอาดันไปเลยครับ ดันไปดันไป เดินใส่เลยครับนี่ โดนเปล่าโดนเปล่า เดี๋ยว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  ระวังด้วยลูกพี่ ถอยก่อนถอยก่อน ขาไว้ก่อนครับได้จะต้องขึ้นไปมัดครับ เจ้าที่ครับย้ายที่เลยครับ ต้องขึ้นไปมัดสายไฟก่อน โอ้ค่อนข้างจะอันตรายอยู่นะ <laughs> โอ้โหมีการแกล้งกัน <laughs> เอารับชมกันต่อครับ ยอดขายอันดับหนึ่งครับ SANY แต่ไม่ใช่รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น Super เอ ซี อี ล่าสุดครับ ออกมาใหม่ เอส วาย สองร้อย ซี ครับ ไปขับมาแล้วครับถือว่าโอเคเลยครับ อู้อู้ เออ ไหวไหมไหวไหม พลังร้อยห้าสิบสองแรงม้าไหวป่ะ นี่ แจ๋วเลย เดินดันเลยลูกแปะ โอ้ไม่ไปครับน่าจะต้องไปอุ้มโอ้ไปไหม โอ้ไปอยู่ไปอยู่ เอา เอาใจช่วยครับเอาใจช่วยโอ้ไปแล้วครับ น่าจะต้องข้ามไปฝั่งนู้นแล้ว โอ้เอาตรงนั้นใช่ไหมโอ้ไปแล้วไปแล้ว อันนี้ก็น่าจะทิ้งไว้ให้มัน แห้งแล้วก็เผาครับ แล้วแม่ก็ซอยออกเรื่อยๆครับเอาไปขาย ผมว่าน่าจะซอยออกดีกว่านะแล้วไปขาย ภารกิจเสร็จสมบูรณ์ครับ งานนี้ โอ้เสียดายมากครับมาไม่ทันตอนล้มครับ เอาละครับคลิปนี้ครับก็ bye bye ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม นะครับ เอา bye bye ครับทีมงานไม้ซิ่งไม้ซิ่ง <laughs> อันนี้อำเภอพระพาชัยเนาะ พระพาชัยครับผม นี่ครับรถคอกโอ้ ดีแม็ก สวยงามเลยครับ